ต้นมะขาม นี่ ไปถ่ายจันเจ้ากับขวัญฟ้านะครับ นู้นครับ ตัวหนึ่งกำลังจะลงมาแล้วครับ อันนี้ขวัญฟ้านะครับ อีกตัวจันเจ้ายังไม่ลงมานะครับ โอ้โห หลังคา หลังคา ตัวนี้ <laughs> ไม่เข้ากับเพื่อนนะครับ กัดทุกตัว ขึ้น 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 โอ้โห โอ้โห โอ้ย โอ้ย ไล่กัดกันละ ไล่กัดกันละ
โอ้ย ปวดแอว ก้มก็ยาก
โอ้ย อ่ะ ปีนมา ให้เพื่อนมาแล้วตัวหนึ่งนะ ขวัญฟ้าถูกกับสมหวังนะครับ ถูกกันดี ใช่ เอาไว้ เอาไว้มาแล้ว นะครับ โอ้ย พักเบรก พักเบรก ขวัญฟ้า เราต้องเปลี่ยน เราต้องเปลี่ยนใหม่ มันจะอยู่ด้วยกันไม่ได้ กับพี่สมหวังจะถูกกับทุกตัวนะพี่สมหวัง <laughs> โอ้ย แย่ง แย่ง แย่งมีโชคเหลือฮาชิ ไปมาอีกตัวละ มา มา ใครเอ่ย อีกแล้ว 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 หันไปก็ ไม่ค่อยได้กลับบ้านนะครับ ตัวอื่นไม่คุ้นกลิ่น ฮาชิ อีกแล้ว อยากเล่นกับเขา ฮาชิเอ้ย ฮาชิ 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 อุ้ย โอ้ เฮ้ย เฮ้ย ไปเล่นกับพี่สมหวังก็ได้อะ ไม่ได้กัดกันนะครับ เล่นกัน เล่นกัน <laughs> นั่นไงให้เล่น ออกไปอยากออกกำลังกาย โอ้โห พี่สมหวังจะไปเลี้ยงวัวแล้ว คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ